ใส่ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ได้ยินเสียงหม้อเดือดไหมนะ เติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะคะ ในดอกแคนี้เขาจะมีความหวานว่าให้ผักแคสุกเนาะดอกแคสุก ดอกแคสุกแล้วเราก็เอาแมงลักลงแล้วก็คือปิดแก๊สได้เลยทุกคนค่ะ สักพักหนึ่งค่ะทุกคน กะว่า แป๊บหนึ่งนะคะ แกงปลาขาวใส่ดอกแค มาทานด้วยกันจ้าทุกคนแกงนะคะเพื่อนๆแกงแบบบ้านๆเนาะแกงใส่น้ำปลาร้านะคะ โอ้ my god ปิดฝา ปลาสุกง่ายค่ะเพื่อนๆปลาสุกง่ายเนาะ น่าจะใส่ดอกแคเลยนะคะทุกคน ใส่ดอกแคพักนี้เราจะใส่ทีหลังเนาะ กะว่าดอกแคเราจะสุกแล้วเราก็ ใส่แมงลักใส่แมงลักปิดท้ายแล้วเราก็ ปิดแก๊สได้แล้ว แมงลักปิดท้ายนะคะทุกคน ปิดฝาเลย ปิดฝาเลยโอ้ยหอมแมงลักจังเลย หอมแมงลักจังเลย สุกแล้วค่ะแกงปลาใส่ดอกแคนะคะเพื่อนๆ พักนี้เราจะใส่ทีหลังเนาะ กะว่าดอกแคเราจะสุกแล้วเราก็ ใส่แมงลักใส่แมงลักปิดท้ายแล้วเราก็ ปิดแก๊สได้เลยเราก็รอให้ปลาสุกแป๊บหนึ่งเนาะใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ ใส่ตะไคร้เนาะ เพื่อกันคาวนะคะเพื่อนๆนี่คือเราใส่ ยายไมขออนุญาตใส่ปลาเนาะนี่เพื่อนๆปลายายไม ปลาขาวตัวเล็กเนาะค่ะเนาะ พักนี้เราจะใส่ทีหลังเนาะ กะว่าดอกแคเราจะสุกแล้วเราก็ ใส่แมงลักใส่แมงลักปิดท้ายแล้วเราก็ ปิดแก๊สได้เลย ไม่ต้องไปคนนะคะปลาจะเละเนาะ เราก็เอาทัพพี กดลงหน่อยเนาะ นี่คือแกงปลาใส่ดอกแค แป๊บเดียวก็ได้แล้วทุกคน หอมจังเลยแมงลักเริ่มยุบแล้วเนาะ เราก็เอาทัพพี กดลงหน่อยเนาะ นี่คือแกงปลาใส่ดอกแคนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ในน้ำปลาร้าก็จะมีในน้ำแกงก็จะมีปลาร้าเนาะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆปลาสุกง่ายค่ะเพื่อนๆปลาสุกง่ายเนาะ มาจะใส่ดอกแคเลยนะคะทุกคน ใส่ดอกแค แล้วเราก็ชิมรสดูนะคะทุกคน ชิมรสดูว่าได้หรือยังเนาะ ถ้าได้แล้วก็ พอถ้าไม่พออะไรเราก็เติม ปลาเราจะอยู่ด้านล่างเนาะคะเนาะ เสร็จแล้วจึงเติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เติมตอนนี้แหละ ยายไม้ใส่พริก2 เม็ดเนาะไม่ได้ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆเลยทุกคน ใส่ดอกแค แมงลักของเขาเนาะ ดอกแคจะมีความหวานเนาะ สักพักหนึ่งค่ะทุกคน กะว่าให้ผักแคสุกเนาะดอกแคสุก ดอกแคสุกแล้วเราก็เอาแมงลักลงแล้วก็คือปิดแก๊สได้เลยทุกคนค่ะ สุกแล้วค่ะแกงปลาใส่ดอกแคนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะคะ ในดอกแคนี้เขาจะมีความหวานมาเดือดสักพักเนาะนายขอ ปิดหม้อแป๊บหนึ่ง พอหม้อเดือดสักพักหนึ่งกะว่าปลานี้เขาสุกง่ายนะเพื่อนๆปลาทานด้วยกันจ้าทุกคน ยายไม้ใส่พริก2 เม็ดเนาะไม่ได้ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ เราจะแกงใส่กับดอกแคนะคะตอนนี้หม้อเดือดแล้ว ใส่ปลาลงไปได้เลยทุกคน ขออภัยเนาะ เราไม่ได้ใส่น้ำเยอะ ได้ยินเสียงหม้อเดือดไหมนะ แล้วเราก็ชิมรสดูนะคะทุกคน ชิมรสดูว่าได้หรือยังเนาะ ถ้าได้แล้วก็ พอถ้าไม่พออะไรเราก็เติม แกงปลาขาวใส่ดอกแค ของเขาเนาะ ดอกแคจะมีความหวานเนาะ โอเคค่ะปิดแก๊สขอบคุณนะคะที่รับชม แล้ว แมงลักปิดท้ายนะคะทุกคน งานปลาก็สุกเพื่อนๆปลาตัวเล็กเนาะปลาขาว พอปลาสุกแล้วเราก็ใส่ เติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ สุกแล้วค่ะแกงปลาใส่ดอกแคนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะปิดแก๊สขอบคุณนะคะที่รับชม ของเขาเนาะ โอเคจะมีความหวานเนาะ ว่าให้ผักแคสุกเนาะดอกแคสุก ดอกแคสุกแล้วเราก็เอาแมงลักลงแล้วก็คือปิดแก๊สได้เลยทุกคนค่ะ ว่าให้ผักแคสุกเนาะดอกแคสุก ดอกแคสุกแล้วเราก็เอาแมงลักลงแล้วก็คือปิดแก๊สได้เลยทุกคนค่ะ หอมมากเลยตอนนี้หอมมากเลย หอมมากเลยหอมเก็บดอกแคมากเลย ดอกแคสุกแล้วเพื่อนๆทานด้วยกันจ้าทุกคน แกงปลาขาวใส่ดอกแค ทานปลาก็สุกเพื่อนๆปลาตัวเล็กเนาะปลาขาว พอปลาสุกแล้วเราก็ใส่ ทานปลาก็สุกเพื่อนๆปลาตัวเล็กเนาะปลาขาว พอปลาสุกแล้วเราก็ใส่ แล้ว แมงลักปิดท้ายนะคะทุกคน ไม่ต้องไปคนนะคะปลาจะเละเนาะ นี้เราจะคั่นเนาะคั่นถี่ๆเพราะว่าเขามีก้างนะคะเพื่อนๆปลาเขาจะสุกหม้อเดือดแล้วเนาะ พอปลาสุกไม่นานแล้ว แมงลักปิดท้ายนะคะทุกคน เราจะแกงใส่กับดอกแคนะคะ ตอนนี้หม้อเดือดแล้ว ใส่ปลาลงไปได้เลยทุกคน ขออภัยเนาะ เราไม่ได้ใส่น้ำเยอะเดือดสักพักเนาะทำไมขอ ปิดหม้อแป๊บหนึ่ง พอหม้อเดือดสักพักหนึ่งกะว่าปลานี้ก็สุกง่ายนะเพื่อนๆ ปลานักนี่เราจะใส่ทีหลังเนาะ กะว่าดอกแคเราจะสุกแล้วเราก็ ใส่แมงลักใส่แมงลักปิดท้ายแล้วเราก็ ปิดแก๊สได้เลยปลาก็สุกเพื่อนๆปลาตัวเล็กเนาะปลาขาว พอปลาสุกแล้วเราก็ใส่ หอมมากเลยตอนนี้หอมมากเลย หอมมากเลยหอมเก็บดอกแคมากเลย